ฝายมีชีวิตหนึ่งตัวจ่ายน้ำได้ สามพัน ไร่ ถ้าลองคิดกันง่ายๆ ประเทศไทยมีพื้นที่เกษตรกรรมราว หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านไร่ ถ้ามีฝาย ห้าหมื่น ตัวที่ชาวบ้านช่วยกันสร้างช่วยกันดูแล จะมีน้ำเพียงพอกับการเกษตร หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านไร่ ที่สำคัญฝายหนึ่งตัวมีงบประมาณ สามแสน บาท และนี่คือหนึ่งในการจัดการน้ำในชุมชน ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนแรกต้องฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อสร้างทีมพี่เลี้ยงฝายมีชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อย ทีมในแต่ละภูมิภาค แต่ละทีมจะใช้เวลาในการสร้างฝาย สี่ ตัวต่อเดือน เท่ากับว่าในหนึ่งเดือนจะมีฝายมีชีวิตเกิดขึ้นในแต่ละภูมิภาคประมาณ สี่ร้อย ตัว ในระหว่างการสร้างฝายก็จะเกิดทีมพี่เลี้ยงที่มีจำนวนและทักษะเพิ่มขึ้น ซึ่งแนวทางนี้เป็นไปตามหลักคิดเรื่องการเพิ่มกำลังแบบทวีคูณ ที่จะเป็นหลักประกันในการสร้างความยั่งยืนให้กับเครือข่ายฝายมีชีวิต ทบทวนกันอีกทีค่ะ ในเวลา สอง เดือน อบรมทีมสร้างฝายได้ หนึ่งร้อย ทีม สามารถสร้างฝายได้ สี่ร้อย ตัว จ่ายน้ำได้ หนึ่งล้านสองแสน ไร่ เราลองคำนวณทีมสร้างฝายขั้นต่ำที่สุดคือ สิบห้า ปี อบรมทีละ สอง เดือน จะมีทีมสร้างฝาย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ทีม ซึ่งจะสร้างฝายได้ ห้าหมื่นแปดร้อย ตัว สามารถจ่ายน้ำได้เท่ากับพื้นที่การเกษตรของไทย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านไร่พอดีค่ะ ทีนี้ลองมาคำนวณดูกันค่ะว่าจะใช้งบเท่าไหร่เพื่อให้ได้น้ำสำหรับพื้นที่การเกษตร ฝายหนึ่งตัวใช้เงินประมาณ สามแสน บาท ถ้าฝาย ห้าหมื่นแปดร้อย ตัวคูณด้วย สามแสน เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเศษ อย่าลืมนะคะว่านี่เป็นการคำนวณจากระยะเวลาการสร้างที่น้อยที่สุด ถ้าหากใช้หลักการเพิ่มกำลังแบบทวีคูณด้วยแล้ว ระยะเวลาอาจสั้นกว่านี้อีกหลายเท่าตัว ที่สำคัญฝายที่ปรองดองกับธรรมชาตินี้ยังเป็นมิตรกับผู้คนโดยรอบและชุมชนอีกด้วยค่ะ